แล้ว เนี่ยอยากได้ปลากินปลาแบบเนี้ย แต่ว่าลุงเดชเราก็หาได้อยู่ก็เลยสั่งเราอยู่ ปลาแห้งถุงละโล ปลานี้มันกินได้ทั้งก้างเนาะ แคลเซียมเยอะ เด็กบ้านนี้ไม่ใช่เด็กนะ เด็กโขงก็ไม่กินปลา มันเลยว่ายน้ำไม่ค่อยเก่ง
ฝ่ายเกม
ขอบคุณนะพี่แตนเว้นได้เลยเด้อแม่บุตานั่งเอาบรรยากาศก่อน <laughs> ขอบคุณครับ
ทำไมมีแต่คนเลือก พับจี โบล่ะ เลือกฟรีไฟ
เว้นเว้นได้เลยนะคะทุกคนขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ ห้ามเลิกนะ มุกนี้เจอประจำ
ไม่ก็
หืม กีบสันดอกกีบว่าครบแล้วห้ามเลิก อ๋อสาวนี่จัง <coughs> น้ำไม่เป็นไงนะ อืมบอกมองคนเมื่อล้างน้ำแต่ ค่ะ <coughs> ไม่แม่กินด้วย กินแล้วเอาเปลือกเนื้อบานน้ำ พูนเพิ่นขามไปทางพุ่นแล้ว พุ่นตาลงมาเอาป้าเหรอ เออเป็นตาดีเนาะโอ้ขี่เรือมาหาเล่นน้ำก็มาลงปลาแก พุ่นทางพุ่น ตามารับปลาแล้ว ว่าอันนี้ อันนี้แสดงว่าลึกยุ่นบ่
ขนาดแค่นี้ก็เลิกกัน
หืม
ขนาดแค่นี้ก็เลิกกันเลย
แม่นบ่ ห่วงยางซะแล้วแนวเฮ็ดได้ มีหามบ่ว่าต้องขออนุญาตเพิ่นค่อยลงได้
เพื่อนนะแม่แค่มันน้ำ
หืม
มันเป็นทานน้ำน้ำนะ
ลูกชายขยับมานั่งข้างพ่อจะได้เห็นวาด้วยไง ขยับแล้วมานี้เร็ว พ่อขยับให้วาหน่อยจะได้มีลูกชายด้วย ได้มีลูกชายด้วย อืม
แต่มึง
จริงมีเขามาในรถได้อยากกินก๋วยเตี๋ยวมันบ้าง กินส้มตำดีกว่า
ทำดีกว่า
เออดูเลือกกันพ่อกับลูกเลือก
มันมีอันเดียวไหม
นะ
พ่อก็บอกว่าเอา เราสามารถคุยที่ทอะไร
มองแก้วขมิ้น อืมเพลงอ่ะ แม่ไล่อยู่ไหน
อะไรอยู่
อืมอืมอืม
เสียงมันก็เปิดไปเลยเลย เดี๋ยวให้โบต้าไปร้องเพลงอยู่ตรงนั้นนะยืมโทรศัพท์พอลองเลยนะ เปิดลำเปล่า โอเคไหม เอาเสียงน้องอีกเขาอังกฤษที่กับสีของแม่ ศูนย์ดวงตา
ลง
สามสิบสามนาทีตอนเนี้ย
ลงลง
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณอาจารย์แตนเด้อขอบคุณพี่หนึ่งขอบคุณพี่ติ๋มขอบคุณพี่สะพ้ายนะคะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกเลิฟทุกไลน์ที่แวะมาส่ง
ไปไป
กำลังใจบ้านแม่โบตาขอบคุณหลายๆค่ะ
ดูเขา